สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือน
ก็บอกเขาแต่ว่า 50,000 แล้วก็พอ เพราะมันสองปลายหั้นนะ มันกระเทิน มันสามโต นี่นะ มันสามโต
พี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าแบ้เพิ่นสั่งอันปลา 2 โล พ่อเฒ่าเลิศนี่แหละ เพิ่นสั่งปลา 2 โล เพิ่นว่าได้ 2 โลปลาย แม่น้องข่อยเอา 5 โล
เฮ็ดเวียกบ่
ฟังเบิ่งพี่น้อง 5 โลสิได้จักโต สอง สาม สามนะพี่น้อง สี่ ห้า หก โตบ่อยากใหญ่ เอาโตชิ้นใหญ่ๆ เด้อไปเผา
ผู้ดีเผาได้นี่
เจ็ดโตพี่น้อง
5 โล 3 เอาเลยเนาะ 5 โล 3 กัน พอบ่
พอแล้ว
พอบ่
พอแหละ พออีกตัวหนึ่งเฮ้ย อีกตัวหนึ่ง
ก็ได้ 5 โล 3 เอาอะไร เอานั่นไปเก็บตังค์ซะอันนี้นะ เป็น 6 โลเนาะ แล้วใส่ถุงยางเลยค่ะ
บ่ได้ถือกระสอบมาเนาะ
เป็น 6 โล อันนี้ซ้อนถุงยางให้เราเพิ่มอยู่ถุงนึง มัดใส่กันก็ได้ ซ้อนเราถุงเดียวเลย 6 โลกับ 50,000 มัดใส่ถุงใส่ถุงบ่หลายถุงไม้ไผ่
เงินบาท 122 แล้วก็สอง
รุ่นนี้อีกเด้อ 2,000 เด้อ
180,000
180,000 รวมเบิดเลย ค่าตัว 50,000
600
600 บ่
จะเอามาลง 600 เดี๋ยวมาก่อนนะ
สาม สี่ ห้า หก ปลาเฮาเป็นแปดโต แปดโตไปก็สิแบ่งให้พ่อใหญ่แหน่เนาะ ก็ลุ้นเบิ่งพี่น้องว่าสิเอาปลาไปหยัง ลุ้นเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเอาปลาไปหยัง เขียวเถอะเนาะปลาหมึกกะ
ผักเด้ ซื้อแม่ผัก
เชื่อบ่ก่อน
เอาผักหยัง
พักยังวะ
สลัดบ่
สลัดบ่มีเด้อยามนี้ ไปเบิ่งทางน่ะ
หาซื้อผักก่อน
หาซื้อผักพี่น้อง
บ่มีคนเลาะเลยทางน่ะ
บ่มักนาวเด้
หาซื้อเอาผัก ไปซื้อผัก
หวานบ่
หาซื้อเอาน้ำหนักเด้ นี่ผักกรอบๆ
อืม โอ้ย
เอาสองหัวเลย
ผักจะเขียวเนาะ เท่าไหร่
5,000
จะมีเยอะ 42
12ก็บ่ได้
<laughs>
กำหนึ่งได้อยู่
มา
ซื้อผักไปกินกับพี่น้อง
ซื้อผักไปกินกับ
ปลาเผา
<laughs> ลุ้นเบิ่งว่าเฮาสิได้หยัง
อ๋อมีอยู่บ่ได้
ถ้วยได้บ่ซื้อเอาไปจักใบ บรรยากาศ ของตลาดในช่วงโควิดก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง พี่น้อง เห็นบรรยากาศแนวนี้คือใจอันหนังหั้นนะ ซอมบี้หั้นนะ ซอมบี้มาว้าย เห็นตาตีแล้วเนาะ
ไปหาหล่นเหมือนกันเฮาเผากินมันพี่น้อง
เนาะเห็นบรรยากาศ
เลื่อนไป
คุณได้ผู้หานเกิบ ให้พี่น้องลุ้นว่าสิเอาไปหยังเพิ่นยังสิมาเสลยอยู่
ไป
แล้วก็สิซื้อหยังจักอย่างให้ว่าบุญเพ็งพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นไถนามาเมื่อยส่งได้บ่เอาเบ่ย
เกิดไปที่นี่เกิดที่นี่
<laughs> เอาเกิบขีบนี่มันจะงาม นี่เกิบขีบนี่
โอ้หนักเลย
ปงหมดแล้ว เพิ่นสิเอาเกิบแบบใด เกิบขีบนี่งามเฮ้ย
อย่างนี้
อือ
ซื้อหมากบัวหมากบัว
คือไอ้แบบที่แข้งบ่ได้ใส่อีกแล้ว
ซบเบิ่งดู ซบเบิ่ง
พอดี
ถือหมอนอยู่
อืม
คู่เท่าไรบ่ คู่220
200บ่ได้บ่
200บ่ได้ติ กระเป๋าเงินอยู่นำเจ้าบ่
บ่ได้
เอ้า
เอาคู่นี้เนาะ
อืม
ตัวนี้
นี่จกเอากับเงินนี่
ไม่มันก็ติดตัวนี้มัน
เอาใส่
200 บาทเนาะ
เกือบคู่200
คู่หนึ่ง
ไป
ส่งยีนมาเอาบ่
บ่
ได้แล้ว
เฮาว่าสิซื้อหยังอีกวะ บัตรเติมเงินหั้นเนาะ
อ่ะ
ยังบ่ทันได้บัตรเติมเงิน
โอ้ยบ่ว่าบ่อยู่
เก็บของใส่รถบัดนี้พี่น้องเอ้ยว้าดปลาสามสิซื้อ สำหรับคลิปนี้ก็ที่จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอดีเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณล่วงหน้าเบิดสุขุสุคนเนาะ
กลับแล้วพี่น้องสบายดี